สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ลีน่าจังร้องไห้สามชั่วโมงซัดมดดำไม่ให้เกียรติประจานอายแทบแทรกแผ่นดินหนี จากกรณีรายการแฉเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า ได้มีการกล่าวถึงกรมราชทัณฑ์เกี่ยวกับการควบคุมดูแลผู้ต้องขังคดี Forex ทรีดี ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกรมราชทัณฑ์ว่ามีสภาพความเป็นอยู่ที่สุขสบายและสามารถใช้โทรศัพท์ภายในเรือนจำได้กระทั่งนายอายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้ออกมาระบุว่าเตรียมดำเนินคดีก่อนที่มดดำคชาภาผู้ดำเนินรายการแฉได้ออกมากล่าวขอโทษกรมราชทัณฑ์ผ่านรายการพร้อมทั้งบอกว่าจะไม่นำเสนอลีน่าจังอีกล่าสุดลีน่าจังได้ออกมาไลฟ์สดตัดพ้อร้องไห้บอกว่านั่งร้องไห้มาสามชั่วโมงจนตาบวมเรื่องที่มดดำไม่ให้เกียรติเอาไปประจานในรายการไม่กล้าออกจากบ้านเพราะอายเขาแทบแทรกแผ่นดินหนีพูดอีกน้ำตาจะไหลอีกทำร้ายคนแก่จะขอโทษอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ขอโทษไปแต่ไม่ต้องพูดหรอกว่าจะไม่นำเสนอข่าวลีน่าจังอีกทำเหมือนเป็นตัวอันตรายตอนนี้เหมือนตายทั้งเป็นไม่ได้ขอร้องไปแต่ทางรายการเป็นคนเชิญไปคิดไหมว่าหัวใจจะชอกช้ำขนาดไหนร้องไห้จนกลัวเป็นซึมเศร้าเส้นเลือดสมองแตกทำมูลนิธิช่วยประชาชนทางด้านกฎหมายมา ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นทนายความมาสิบกว่าปีเชิญไปสร้างกระแสก็ทำให้ทุกอย่างเพื่อให้รายการมีเรตติ้งและสิ่งที่นำไปพูดไม่ได้เลอะเทอะแต่เป็นสิ่งที่ได้รับร้องเรียนมาเมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนก็ต้องเป็นกระบอกเสียงเข้าใจว่าเป็นการขอโทษเพื่อไม่ต้องโดนฟ้องแต่ไม่ต้องกลัวเราไม่ได้ใส่ร้ายแต่เรียกร้องให้เขาตรวจสอบและนำเสนอข่าวด้วยความเป็นธรรมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ